ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปราชญ์สามสีอธิบายความต่างชุดขาวครับเข้าเฝ้าสำหรับพลเรือนและชุดขาวข้าราชการประจำก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ประเด็นที่คุณทักษิณเองเพิ่งจะพ้นโทษออกมาแล้วก็แต่งชุดขาวนะครับเข้าไปร่วมพิธีในเรื่องของการนะครับ รับพระบรมราชโองการของลูกสาวนะครับก็คือคุณแพทองธารชินวัตรหรือคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งแน่นอนครับก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าเอ๊ะการที่ใส่ชุดแบบนี้นะครับมันผิดหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าผิดบางคนก็บอกว่าผิดบางคนก็บอกว่าใส่ได้อันนี้ก็ว่ากันไปแต่ที่แน่ๆผมเชื่อว่าจะต้องมีคนไปร้องแน่นะครับ อย่างหนึ่งคนที่ออกมาฟันธงเลยนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือคุณไพศาลพืชมงคลเนี่ยออกมาฟันธงเลยว่าการใส่ชุดขาวนะครับของคุณทักษิณเนี่ยมีความผิดนะครับมีความผิดโทษจำคุกถึง1ปีนะครับเนื่องจากว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะใส่นะครับแล้วก็มีหลายๆฝ่ายนะครับก็ออกมานะครับนักวิชาการอะไรก็อวยคนที่อวยคุณทักษิณก็บอกโอ้ยใส่ได้ไม่เป็นไรมันเป็นชุดอย่างนั้นอย่างนี้ก็อธิบายกันไปล่าสุดนะครับปราชญ์สามสีเนี่ยก็ได้อธิบายความแตกต่างชุดขาวเข้าเฝ้าสำหรับพลเรือนนะครับแล้วก็ชุดขาวข้าราชการประจำ19 สิงหาคม 2567 นะครับเพจปราชญ์สามสีเนี่ยโพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้มีนักวิชาเกินนะครับบางคนพยายามจะช่วยกันอวยคุณทักษิณให้ประเด็นเรื่องของเครื่องแบบคุณทักษิณนะครับใส่ร่วมรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลูกสาวตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีว่าสามารถทำได้นะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วไม่สามารถทำได้เพราะคุณทักษิณออกจากราชการแล้วอีกทั้งยังถูกถอดยศจากทางราชการตำรวจและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่างๆรวมไปถึงการถอดยศนะครับนายกองใหญ่ของกองการรักษาดินแดนดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่อดีตข้าราชการจะแต่งชุดข้าราชการ แต่งชุดขาวข้าราชการประจำแต่ชุดที่คุณทักษิณสามารถใส่ได้นั้นคือชุดขาวนะครับเข้าเฝ้าสำหรับพลเรือนและบุคคลนอกราชการหรืออดีตข้าราชการในหน่วยงานที่ไม่มีเครื่องแบบกำหนดชัดเจนซึ่งหากมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ใดๆก็สามารถใส่ร่วมได้แต่ไม่สามารถใส่ชุดขาวใหญ่ได้ การที่คุณทักษิณจงใจใส่ชุดขาวใหญ่หรือชุดขาวข้าราชการประจำเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่งั้นธนาธรแต่งชุดขาวแบบนี้ฉุยฉายนะครับหลังโดนเทนะครับออกจากสภาไปแล้วอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ออกมาบอกว่าเอ๊ะคุณทักษิณเองเนี่ยไม่สามารถใส่ชุดขาวใหญ่แบบนั้นได้นะครับมันจะมีชุดข้าราชการประจำชุดอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วจะเป็นไงและนะครับที่สำคัญตอนนี้ ถ้าคุณไพศาลบอกนะครับว่านะครับการแต่งชุดขาวที่ไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้นะครับการจะแต่งชุดขาวใหญ่เนี่ยนะครับข้าราชการประจำเนี่ยนะครับชุดขาวข้าราชการประจำเนี่ย ไม่ได้รับอนุญาตแล้วผิดกฎหมายมีโทษจำคุก1 ปีงานนี้นะครับทักษิณเองอาจจะต้องเจอศึกอีกหรือเปล่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ตัวคุณทักษิณเองนะครับ ในเรื่องของการที่เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล14ชั้น14เนี่ยก็มีปัญหาอยู่แล้วมีคำถามอยู่แล้วตั้งคำถามอยู่แล้วแล้วการที่ออกมาทำแบบนี้แล้วลูกสาวได้เป็น นายกรัฐมนตรีอีกอย่าลืมนะครับว่าคุณทักษิณเองโดนนะครับโทษจำคุกนั่นเรื่องของคดีทุจริตคอร์รัปชันซึ่งแน่นอนครับการที่ลูกสาวมาเป็นใหญ่ถึงนายกรัฐมนตรีก็ต้องมีคนเฝ้าและจับตาดูว่าเอ๊ะจะมีการนะครับจะ มีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่าจะมีการออกนโยบายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องกลุ่มตัวเองหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามซึ่งแน่นอนครับพอเรื่องนี้ออกมาก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้นะครับจะมีใครไปร้องหรือเปล่าแน่นอนครับนักร้องตอนนี้ก็คงจะเริ่มทำงานกันแล้วนะครับสุดท้ายแล้วทักษิณจะผิดหรือไม่ผิดกับเรื่องชุดก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงก็อย่างที่บอกว่าชุดข้าราชการประจำเนี่ยมันมีกฎหมายกำหนดอยู่เหมือนกันนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ